ทำไมครับทำไมครับหิวเหรอหิวเหรอครับ หนูหิวแล้วไหนไหนดูท้องดิดูท้องโอ้แป๊บแล้วแป๊บแล้วหิวแล้ว หนูหิวแล้วมาทางนี้นี่มาทางนี้มามามาเดินนี่นี่เดินนี้เดินนี้เออเดินนี้เร็ว เดินนี้เดินนี้ โอ้หนูหิวแล้วหนูหิวแล้วตื่นมาก็หิวเลยมาหน้านี่นี่เดินนี่เดินนี่เดินนี่ฝึกก่อนต้องฝึกก่อน แข็งแรงแล้วเนี่ย นะแข็งแรงแล้วอ่ะฝึกฝึกเดินมานี่เร็วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กครับตัวเล็กครับตัวเล็กครับฝึกก่อนฝึกก่อน มานี่เดินมานี่มาเดินมานี่เดินมานี่เร็วเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ อ่า เดี๋ยวนี่เออขึ้นแข็งแรงฝึกก่อนฝึกก่อนหนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว มาฝึกนี่ก่อนเดินมานี่เดินมานี่เร็วเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ เร็ว เออเดินมาก่อนเดินมาก่อนอ่า เออหนูหิวแล้วหนูหิวแล้วหนูหิวแล้วหิวเห็นแล้วโอเค นะเดินนี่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  นี่มา มา มามานี่มานี่มา มานี่มาหนูหิวแล้วหนูหิวแล้วโอ้หนูหิวแล้ว อย่าให้กินบนนี้เลยนะรู้เปล่า หนูหิวแล้วหนูหิวแล้วอืม อืม หนูหิวแล้วหนูหิวแล้วหนูหิวแล้วโอ้หนูหิวแล้ว หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหม ไหนดูดิดูท้องโอ้ดูท้องดูท้อง โอ้ดูท้องอืม ดูท้องดูท้อง หนูหิวแล้วหนูหิวแล้วมานี่มามาเดี๋ยวนี่ก่อนเดี๋ยวนี่ เดินมาเดินมาออกกำลังกายเร็วโอเคเดินมาเดินมา เออโอ้มาเดินมานี่เดินมานี่เดินมาเดินมาเดินมาเร็ว เดินมาเดินมาเดินมามานี่ นี่มา เดี๋ยวนี่เร็วเดินมา หนูหิวแล้วมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วเดินมาเดินมาครับเดินมา เดินมาไม่เดินไม่กิน อืม เอามานี่มา นี่มาเดินเดินมานี่เดินมานี่มาล่อก่อน นะมาไม่ไม่มามา มาน้องหิวน้องหิวมา มา มาเร็วมาเร็วไม่ไม่ไม่ หนูหิวแล้วหนูหิวแล้วหนูหิวแล้วอ่ะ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 โอเคมานี่เอ๊ะเอ๊ะ อืมมา เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาออกกายออกกาย นี่ นี่เดินมาเดินมา อืม โอ้ยอย่าแกล้งน้องน้องหิวแล้วน้องหิวแล้วออกกำลังกายให้หนักออกกำลังกายหนัก มามา เร็ว มานี่มามา มา อืมหนูหิวแล้ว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  มาหมุนหมุน หมุนไม่ได้หรอกรู้อยู่มาเดินมาเดินมาก่อน เดินก่อน เดินมา เดินมาเร็วเดินมา เดินมาเดินมาเดินมา เดินมา เดินมาเดินมา เดินมา หนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว สักพักหนึ่ง อืม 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 สีเหลืองนะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองค่อนข้างที่แข็งแรงมากพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่มากแล้วก็โคตรแข็งแรงเลย เดี๋ยวอีกน่าจะไม่เกินอีกอาทิตย์หน้าขนคุมหมดแล้วแล้วก็ที่จริงอ่ะปกติก็เริ่มจะหัดแคะได้แล้วนะแต่เรา จะให้แค่เป็นลูกป้อนก่อนเป็นอาหารลูกป้อนดีกว่าเพราะว่าจะได้ฝึกด้วย เดี๋ยวถ้าให้อาหารเม็ดก็จะฝึกยากไปอีก เออสีสวยนะเนี่ยสีเหลืองสวย อะไรนะเอ่อ ขนขนดก เริ่มจะคลุมหมดแล้วขนตอนนี้ อือหือ ชื่ออะไรเออชื่อชื่อตัวนี้ชื่อตัวเล็กนะครับ ตั้งชื่อไว้ตัวเล็ก เพราะว่าจะได้เรียกง่ายๆหน่อยตัวเล็กตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็กครับตัวเล็กครับดังไงดังดัง โอ้ยดัง หิวหนูหิวหนูหิว หนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหมหืมหิวแล้วใช่ไหม หิวแล้วใช่ไหม หืม หิวแล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งได้เปล่าแป๊บหนึ่งได้เปล่าได้เปล่า ต้มน้ำร้อนอยู่ตอนนี้ได้เปล่าไหนดูดูดูพุงโอ้ เดี๋ยวต้องกินน้ำไปก่อนไหมแต่หิวแล้วรู้ว่าหิวแล้ว หืม อืมหิวแล้วหิวแล้ว ดูพุงดิดูพุงก่อนดูพุงก่อน อ๋อเป็นเนื้อ โอเคแห้งแล้วรู้ว่าแห้งแล้วอืมหนูหิวแล้วหนูหิวแล้วเหรอ หิวแล้วอืม อืมหิวแล้วหนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว อืมอืม อืม อืมกำลังต้มน้ำร้อนอยู่กำลังต้มน้ำร้อนอยู่นะใจเย็นนะใจเย็นนะได้กินอยู่แล้วได้กินอยู่แล้วรู้เปล่าได้กินอยู่แล้ว ใจเย็นนะ ใจเย็นนะได้กินอยู่แล้วอืม หนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว หิวมากด้วยหมดแรงละร้องจนหมดแรงละ อืม หิวมากด้วยเกาะเป็นแล้วเนี่ย ปกติเขาจะเกาะไม่เป็นถ้าถ้านกที่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงจะเกาะไม่เป็นอันนี้นกแข็งแรงมากถึงเกาะข้างบนนี่เป็น ค่อนข้างแข็งแรงมากแล้วตอนเนี้ย มามา มา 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 เดินมา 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 โอเค นี่มา มา มา มาเร็ว มา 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 เดินมา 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 โอ้ย แข็งแรง มา เร็ว เดินมา เดินมา มาเร็ว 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 เร็ว มา เดินมาก่อน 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 ฝึก ฝึกแข็งแรง ฝึกร่างกายให้แข็ง ฝึกขาให้แข็งแรงก่อน มา แล้วก็เดิน เดินมา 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 เดินมาเร็ว เดินมา เร็ว เดินมา อืม หนูหิวแล้ว หนูหิวแล้ว อย่า อย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งใช่ไหมตัวเล็ก อย่าแกล้งใช่ไหม มานี่มา อืม หิวแล้ว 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 หิว อืม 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 เดี๋ยวพยายาม อ่า อะไรก็เรียกว่า นวดกระเพาะให้เขาก่อน นวดกระเพาะให้เขา ให้เขาได้หิวจัดๆ แล้วก็ให้ อ่า ให้กระเพาะอาหารที่ค้างกระเพาะให้เขาย่อยนะ เออ เอ๋นะ อืม นวดกระเพาะให้เขา นวดกระเพาะให้น้องเขา อืม อืม เดี๋ยวนวดกระเพาะก่อน นวดกระเพาะก่อน อาหารอาจจะตกค้างอยู่นิด นิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะ แต่ก็ถ้าอาหารตกค้างเยอะ แล้วเราให้ของใหม่เข้าไปอ่ะ น้องมีสิทธิ์ที่จะ อะไรเขาเรียกว่าท้องอืด หรือ เอ่อ จะไม่สบายอีกนะ เออ จะมีเชื้อติดในกระเพาะนะ ไอ้นี่ผมเพิ่งทราบมาเหมือนกัน แล้วทีนี้ค่อนข้างที่แบบว่าอันตรายต่อนกนะ ถ้านกไม่สบายแล้วแบบว่าเชื้อติดในกระเพาะแล้วน้องจะมีอาการซึมนะ อันนี้ผมเพิ่งรักษาไปนะ เพราะว่าถ้าน้องมีอาการซึมแบบนิ่งๆ ไม่ร่าเริงเนี่ย เราก็ต้องเอาไฟกบช่วยนะ ไอ้นี่เขา เอ่อ ดีมาได้สามวันแล้ว หลังจากที่ไม่สบายสองวันแรกที่เอามา เอ่อ สองวันแรกที่ที่เอามาก็เอามาป้อน ไม่รู้ว่าจะป้อนในปริมาณไหน แล้วก็ให้เขาเหลืออาหารให้ย่อยแค่ไหน พอป้อนไปป้อนมา หืม น้องค่อนข้างท้องอืด แล้วก็อาหารที่ว่าติดอยู่ในกระเพาะเขาอ่ะ ไม่หมด แล้วก็ไปป้อนทับ ไปป้อนทับแล้วทีนี้ทำให้น้องไม่สบาย ถ้าเป็นคนก็คือแบบว่าท้องอืด อืม ท้องอืด อาหารติดกระเพาะเยอะเกินไป อ่า แล้วก็ ทางการแพทย์ของ ของสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะ เอ่อ ถ้าว่า อ่า กระเพาะไม่ย่อย มันก็จะติดเชื้อ ติดเชื้อแล้วก็จะทำให้น้องไม่สบาย พอทำให้น้องไม่สบายปั๊บ มันก็จะทำให้แบบ น้องซึมอาการซึมแล้วก็อาการแบบไม่ร่าเริงแล้วก็อาการแบบ เอ่อคอตกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคอตก ซึมซึมน้ำนิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ร่าเริงก็จะเราก็รู้เลยว่าเขาอาการไม่ดี วิธีการแก้ไขก็คือ เอาไฟนะครับนี่ไฟไฟกบเปิดไฟกบให้น้องเขานี่แล้วก็มีผ้าอะไรก็ได้คลุมหน่อยๆ นะเออ เออนี่ผมเอาไฟกบให้เขาเนี่ยอืม นี่ เขาก็อาการดีขึ้นพออาการดีขึ้นก็ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วอืมมาเดี๋ยวพ่อให้กินแล้วนะ มา